นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
บอกว่ารอพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้
กล้วยหอม อ่ายาทินอันนี้กล้วยหอมบ่
คาบันนิด
ฮะ
คาบันนิด
ปลาบันดิตก็กล้วยหอมนั่นแหละค่ะ
เอ อ ว่าภาษาอีสานนะว่าอย่าดิดดิดดัดดัดนะ
มันมันมันเป็นพันธุ์มันอยู่แล้วนะคะ
อ่าตลาดน้อยกล้วยหอม
ม่วงก็มีนะคะพริกใหญ่ๆนะคะถุงละ
แล้วก็
สี่สิบบาทนะคะถุงใหญ่มากเลย
มี ลำไย
สนใจนะคะ อยากจะกิน
อันนี้
อันนี้กินได้เลยค่ะลิ้นจี่นะคะ
ลิ้นจี
วันนี้ลงราคาแล้วมีห้าสิบบาทนะคะ
ลิ้นจี
เมื่อวานหกสิบนะคะ วันนี้ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาท เดี๋ยวมาไล่สดเนี่ย
ค่ะขอบคุณนะคะ
มะม่วงไข่ถุงเท่าไหร่
มะม่วงไข่ก็ถุงละสี่สิบบาทนะคะ ถุงใหญ่ๆนะคะหวานมากเลยนะคะ
เออถุง สี่สิบบาทหวานมากค่ะ
เหมาะสำหรับกับกินกับข้าวนะคะ
มะม่วงไข่
ไข่คำค่ะม่วงไข่คำนะคะ
ม่วงไข่คำ
ใจเมตตา
ม่วงไข่คำด้วยนะไข่ไม่คำนี่ไม่ใช่ไข่นะ
มาเด้อมาเด้อไข่ไม่คำไม่ขายนะคะ
อ่า
มะพร้าวก็ยี่สิบบาท
อันนี้ก็
อันนี้ก็ตามราคานะคะลูกละสี่บาท
ลูกละสี่บาท ลูกละสี่ร้อยบาทเด้อ อันนี้หกร้อย
ขอบคุณค่ะแอดประวิทย์ขอบคุณมากๆค่ะ
หกร้อยอันนั้นสี่ร้อย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะสิบเอ็ดท่านที่กำลังชมไลฟ์สด
โอ้โห ผ่าออกมาแล้วมันมีกี่เม็ดวะ
แม่บุญถินช่วยกดไลค์กดติดตามดูโฆษณาและดูย้อนหลังด้วยนะ
มะม่วงไข่คำไข่ไม่คำไม่ขายค่ะ
ไข่คำค่ะหวานหวานนะคะ ไม่ขายนะคะ ถ้าไข่ไม่คำ
เออ อันนี้ก็ลิ้นจีห้าสิบบาทค่ะพวง
ค่ะว่าเมื่อวานขายหกสิบวันนี้ขายห้าสิบบาทนะคะลดราคาไปเรื่อยๆเนาะ
อืม ลดราคาไปเรื่อยๆ มีกี่ถุงหนึ่งสอง
มีสิบเอ็ดถุง
สามสี่ ห้า
เดี๋ยวเขาก็จะ
สิบเอ็ดถุงเป็นเท่าไหร่
เหมาให้ยายลองแล้วเนาะ
อ่า
สนใจซื้อผลไม้สดๆติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หก หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด นะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่ถิ่นกกอก
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแอดประวีขายของเก่งมากเลย
นี่ใครมานั่งทำอะไรวะ
ขอบคุณค่ะแอดขอบคุณมากๆค่ะ
ท่านเปา
เก้าท่านนะคะ
ท่านเปานี่หว่า
ไลฟ์สดขอบคุณมากนะคะ วันนี้ขายลดราคาแล้วนะคะถุงละห้าสิบบาทค่ะใครสนใจจะเหมาให้ยูทูบเบอร์นะคะ
นี่ค่ะท่านเปา
ก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สาม หก หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ดนะคะ ขายของค่ะขายของเมื่อวานนี้ไม่ได้ขายนะคะ เมื่อวานนี้ไปงานแต่งงานลูกชายแม่ดาก็เลยไม่ได้ไป
ดอกไม้หลังบ้านค่ะ
หาข้าวของมาขายเนาะ เอฟใจดีท่านใดนะคะ
มะม่วงอันนี้เอ้ย อันนี้มันอ่อนแล้วนะมันสุก
มันสุกแล้วมันกินได้แล้ว
อืม กินได้แล้ว
กินได้หมดแล้วจ้า
อืม
อันนี้แซ่บแล้วกินกับข้าว
แซ่บมากเลยเด้อ
อืม อันนี้กระปุกเท่าไหร่หน่อไม้ส้ม
กิน อันนี้สิบบาท
ฮะ
สิบบาทของแม่วันดีอืม
สิบบาทค่ะนี่ของแม่วันดี
มะขามก็ของแม่วันดียี่สิบบาท
หน่อไม้ส้มแกงรอบเดียวจบ
แกงรอบเดียวจบนะคะ
จ้า
อืม
ตักขวดหนึ่งก็คือแกงเลย
อันนี้คือสิบ่แม่นดอกเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้อันนี้จะเป็น
ป้าคำใสให้เอามาให้ข่อยก็เลยได้ลูกเดียว
เอามากิน
โอ
ล่าบัดอยาก้ได้สองข่อยก็เลยอยู่บ้านข่อยได้อันเดียว
โอ้ เอามาแตะบ้านบ่เลยบ่ได้บาย
มาแต่บ้าน
ก็บ่ได้วายแล้วมันหน่อยพูด
เอาไปชมไปชมลงก็ได้
สงสัยแม่ดาเข้าป่าแน่เลยแม่ออฟอุ้ยหวานกล้อง
หืม
เหรอคะ
เพิ่นบอ
บอ
บอบอบอค่ะ
ว่าได้เป็นหยัง
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณเช่นกันนะ
เรากลับกันไป อ๋อไปเที่ยวตอนไหนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปนี่ไปกับท่านเปานี่เอารถนะ
เดี๋ยวเขา
โอ้
รถเขามีอยู่
เดี๋ยวค่อยมากินด้วยกันเด้อน้องพลอย
ยเพื่อนจะต้องไปต้องมาเกรงใจเพื่อนเดี๋ยว
จ้า
ว่า
จะต้องไปส่งแล้วมาส่งเราไม่มีรถเนี่ยเพื่อนเพื่อนไปทำงานทำการ
อืมแล้วลุงลุง
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่เนาะงานเพื่อนยิ่ง
ลุงอยู่นั่นบ่
คุณละออเหมาจะไม่ลืมน้องพลอยนะคะค่ะ
เยอะอยู่ ดูเมื่อคืนป้าเปาก็ไลฟ์แม่ออฟก็ไลฟ์อยู่สองเครื่องเมื่อคืน
หาวหาวหาวเมื่อคืนนี้ก็จะหลับแล้ว
เออแม่เสียงโอ้
สวัสดีครับคุณเล่ค่ะขอบคุณค่ะคุณเล่มาแล้ว
แล้วจะไปเก็บกระเจียวบ่คะ
วันนี้มีทุเรียนค่ะ มีทุเรียนมาขายเด้
มืออื่นมืออื่นพ่อเพิ่นบ่บ่ว่าง
อค่ะ วันนี้มีทุเรียนลิ้นจี่กล้วยมะม่วงนะคะนะครับไอดีไลน์
ทุเรียนนี่อ่ะเอาในสวนเจ้าบ่
บ่แล้วของน้องสาวข่อยเอามาให้ฝากให้ขาย
อ๋อ
บ่แม่นของข่อยจักอันเด้มีแต่หมักไฟหมักนั่นละสวนข่อย
บ่ อืม
หมักม่วงนี่ก็ของน้อง ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เขาสั่งไปโลบ่ทุเรียนน่ะ
เขาช่างเป็นโล
เขาสั่งแล้วบ่นี่
เขาช่างหมดแล้ว
โอ้
เขาก็อยู่แถวนี้แถว
เขาสั่งหมดแล้ว
เขาช่างหมดแล้วนะคะ
สี่ร้อยหกร้อย
เอฟ ซี ก็ซื้อไปแล้วเมื่อเมื่อเช้านี้ก็ได้ขายไปแล้วสองลูก
สี่ร้อย อ๋อโอเค
ใหญ่ๆค่ะ สวัสดีครับคุณกุ้งค่ะ มีทุเรียนนะคะศูนย์เก้าสามหกหนึ่งสองเจ็ดห้าหกเจ็ดนะคะ
ทุเรียนนะคะ
คุณกุ้งกุ้งค่ะ
เปรี้ยวมาเปรี้ยว
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
เปรี้ยว
รักแม่ถิ่นช่วยอุดหนุนผลไม้ด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะแอดประวีขอบคุณมากๆค่ะ ขายไม่แพงค่ะ ขายไม่แพงนะคะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
ก็แพงอยู่เนาะสำหรับทุเรียนเพราะว่ามันลูกใหญ่มากเลยนะคะ พร้อมกินแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เขาก็เปิดให้ดูแล้วนะคะ
อ้าวน้องเปรี้ยวจะคือไปอยู่ถนนนะคะมาทำไม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณสิบสี่ท่านนะคะ ค่ะทักไลน์มาได้เลยค่ะ
ใครมาลำมา
ศูนย์เก้าสามหกหนึ่งสองเจ็ดห้าหกเจ็ดนะคะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะคุณปูนาขอบคุณนะคะ
ใครมาลำ
สวัสดีครับคุณประวี
แม่เบนบ่นะ
มาลำเออสุดเขาอันนั้น
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสายน้ำนะคะสวัสดีค่ะแอดมิน
อ๋อ เขาได้ลำคือมือเนาะ อืม
ท่านรอบห้องค่ะ สวัสดีครับคุณปูนา
เจ้าก็จะว่าได้ลำอยู่นะมันเขาบอกมันนี้ละ
ปูนาสวัสดีครับคุณปูนา ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับคุณสายน้ำ
วันนี้ละได้แล้ว
มี
คุณหน่อย
คุณ
นิทานงมนางกาเล
วิภาวีหางสงครามนะคะขอบคุณมากๆผลไม้
สวัสดีค่ะแม่ออฟสวัสดีจ้า
ผลไม้สดๆนะคะ
ไปที่ตลาดก่อนเด้อครับจ้าฝากช่องด้วยนะคะพี่ไปตลาด
เอามือไปจับปูก็งับทันที
จ้าขอบ
จะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีตามากมายแต่ทำไมหัวปูไม่มี
ปูมีตาข้างตัว
ปูมีตาข้างกา ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวป
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันบูม
ไม่มี <laughs> ขอบคุณค่ะคุณยายจำลองนะคะ
ี <laughs> หยุดห้ามมอง มองทำไม
<laughs> ไม่รักแล้วมองทำไม
ไม่รักไม่มองทำไม
ไม่เออ
เครียดจัดเนาะ
มองทำไม <laughs> ขอบคุณคุณยายจำลองมากนะคะ
อ่ะ วันนี้นะมีเอฟ ซี มี เอฟ ซี อ่าเลี้ยงตอนเที่ยงใช่ไหม มีไหม
ตอนเที่ยงเหรอคะเดี๋ยวก็
อาจจะมีเนาะ
ค่ะน่าจะมีไวๆนี่แหละค่ะคุณยาย
อ่า
ค่ะไวๆนี้นะคะเดี๋ยวนุนาก็จะจัดให้ค่ะ
อ่ารถใครเข้าบ้านแล้ว
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณยายน่ารักมากเลยนะคะน่ารักจริงๆ
เปิดประตู อืม
น่ารักสุดยอดเลยนะคะ เพลงอย่าลืมไปดู เอ็ม วี ของคุณยายนะคะ เอ็ม วี
คุณ
ลำไยยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเอง
เรียกลองลองเอาเงินลองเอาเงินเลย
เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อที่ก็มีทมไปมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ
หรือ
เห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนา
ไม่รัก
ฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย
ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้วันไหนฉันช่วยขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไรเอ้า
น้องกิฟเชอรี่
น้ำวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
เออ
หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องหันน้องฝันก็ยังดี
เออ
น้องเมย์ชื่อเทจะตาย
ก็แล้วทำไมมาเรียกกันล่ะ
นี้น้องแฟนน้องพิมพ์น้องเพลินเป็นอย่างบ่เอิญกันละคุณพี่
ขอบคุณค่ะคุณยาย
จ้า
เอ็มวีของคุณยายนะคะ
จ้า
ลำไยค่ะ
โอ้โหพ่อมาพ่อมารู้จักเลยอืมจะขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยน้องเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปรี้ยวจะขึ้นให้ดูค่ะคุณยายค่ะ
เอาขึ้นจริงเปล่า
เปรี้ยวจะขึ้นให้ดูค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะทุกคนอันนี้นะคะ
เปรี้ยวจะได้ขี่หนึ่งรอบครับผม
จริงเปล่ามันขึ้นเป็นเหรอ
จ้ะ
เอาดูดูดูเอาเอา
เดี๋ยวตัวถามตัวนี้
เอาเอาขึ้นแบบไหนเอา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 ขึ้นแบบไหน
เอาเอาเอา
ก็ตะเกียกตะกายขึ้นมันได้อะ
โอ้โห
ขึ้นไปอวดชาวบ้านกันหนึ่งรอบ
เออไปเดิน
ไอ้ขี้เหร่เอ้ยไอ้ขี้เหร่อยากขี่รถ
เป็นเพื่อนกันกับอันนิกกี้แล้วได้
เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะคุณยาย
อืม ไอ้นมเปรี้ยวเออตายแล้ว ตาเปรี้ยวไปแล้วบัดเนี่ย ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดดู คลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ